มีสิ่งรวมตัวเพราะมัวแต่ทำงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยว
มี
เทศกาลตรุษจีนนะคะ อยู่ที่ถนนละหารเมืองอุดรธานี
ก็เป็นชาวโค จึงต้อง ทำเป็นคำเหน็ดเหนื่อยแทบตายแต่ค่าแรงต่ำๆแกเป็นคนจนจึงเสียเปรียบเป็นประจำต้องมีความชอบธรรม ต้องทำถ้าไม่ทำก็อดกิน
คนเยอะเลย
ยามจะกิน
ในช่วงที่ศรัทธา พี่น้องในวันนี้ทุกท่านก็ได้รับอานิสงส์หลายๆอย่างนะ ได้รับอานิสงส์ในการทำนุบำรุงพุทธศาสนา นะครับและได้ทำบุญเสริมดวงชะตาราศีตัวเองด้วยนะเกิดปีเถาะใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็แม้ติดไปเลยอธิษฐานด้วยนะครับ พระอาจารย์ครับ มอบ ป้ายแขนอันเป็นมงคลให้แก่โยม เอาให้ก็ได้หรือจะผูกเองก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้เป็น ได้ปลูกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือพระอาจารย์ได้แผ่เมตตาจิตนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เป็น
บรรยากาศก่อน
เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ วัตถุมงคลหรือไหว้ผูกแขนที่ได้ปลูกเสกกันที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ฟรีนะครับไม่เสียทุกสตางค์ การทำบุญนั้นจะบังคับ
นู้นเราจะเดินไป
ไม่ได้นะครับ
อันนี้ทางถนนที่จะไปทุ่งศรีเมืองนะคะเนี่ย
หลั่งมาเองนั้นสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่วัดประดิษฐ์นะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญร่วมกับวัดสุนทรประดิษฐ์ก็เรียนเชิญณโอกาสนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นพระบาทลอยฟ้า สวรรค์9ขั้นบันได9ขั้นนะพี่น้องอยากขึ้นสวรรค์ชั้นที่9ก็เรียนเชิญครับ ได้การสนับสนุนได้การอุปถัมภ์จากพี่น้องนะครับ ทุกท่านก็ถือว่าเป็น พี่น้องทุกคนนะครับที่มา ร่วมด้วยช่วยกัน ศาสนา
เดินต่อไป
Hôm nay nhìn xe cánh hoa xuôi ngược nẻo đường, gửi thư trao cho người yêu vài câu nhớ thương.
Hân hoan hồn như nở hoa trông chờ hồi âm, đang thấy trong lòng
ใช่
chỉ thấy chiều tới không tay đường cũ bước lần nghe buồn nhẹ say giữa đêm.
Nhìn xe kết hoa màu trắng ngỡ rằng mình mơ pháo hồng nhuộm tiếng
Lá thu trong rơi tình lá nghe buồn buồn, đường bước ai tìm
ดูบรรยากาศนะคะ
về mở rộng vòng tay
đón em như nào thấy, dầu dâng lên tiếng biết bao giờ
คนเยอะมากเลย
Mở rộng vòng tay đón em như nào thấy, dầu dâng lên tiếng biết bao giờ cho.
ไปแค่นี้ก่อน